ตอนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรเกินคาดกันนะครับ กับเรื่องราวของความสัมพันธ์ของริคุและซาโบนิดเดิลและสายสัมพันธ์ของพ่อลูก ก็อย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้ในตอนที่แล้ว ว่าโทนเรื่องของช่วงนี้ก็ให้อารมณ์คล้ายกับ KAMEN RIDER GOTCHARD อยู่เหมือนกัน แม้ว่าความเข้มข้นอาจจะยังดูห่างไกลกันพอสมควร เอาจริงๆ ผมก็อยากให้ KAMEN RIDER กลับไปเดินเรื่องแบบตอนคู่อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะมันจะได้มีเวลาเล่าเรื่องออกมากันเยอะหน่อย แม้ว่าจะเป็นเรื่องของตัวประกอบในเรื่องก็ตาม ผมเองก็จำได้ว่าที่ไม่ได้ติดตามไรเดอร์กันไปพักนึง ก็เพราะว่าช่วงหลังๆ เดินเรื่องกันแบบตอนเดียวจบกันซะเยอะ เลยทำให้รู้สึกรวบรัดกันไปบ้าง กว่าจะจูนความรู้สึกกลับมาได้ ก็เว้นไปหลายปีอยู่เหมือนกัน ส่วน Dragonfly เมากัมก็ไม่มีอะไรพลิกโผว่าเขาก็คือเคนจิพ่อของริคุนั่นเอง เคนจิคือนักธุรกิจระดับหัวกะทิที่มีความเข้มงวดในการเลี้ยงดูลูกชาย ความปรารถนาของเขาที่ต้องการกำจัดสิ่งที่ไม่จำเป็นทั้งหมดได้กลายเป็นความชั่วร้าย และทำให้เขาได้เปลี่ยนไปเป็นเมากัมผมเองก็ค่อนข้างชอบบทสรุปของตอนนี้ นั่นก็คือโฮทาโร่ก็ได้พูดว่าเขาเข้าใจความรู้สึกของเคนจิที่ตั้งใจจะทำเพื่อริคุแต่ก็อยากให้เคนจิเข้าใจความรู้สึกของลูกชายที่อยากจะมีเพื่อนกับเขาบ้าง สรุปก็คือเขาไม่ได้บอกว่าแนวคิดของเคนจิผิด แต่แค่บางทีมันอาจจะตึงกันเกินไปหน่อยเท่านั้นเอง และสุดท้ายริคุก็จะกลับไปรักษาสัญญากับพ่อว่าจะตั้งใจเรียน แต่ก็ขอมีเวลาพักกันบ้าง ทั้งตัวเขาแล้วก็ตัวของพ่อด้วย ผมว่าก็ดู win-win แล้วก็ feel good กันดี แต่ถ้าเทียบความซึ้งก็คงสู้ตอนเลสเลอร์จีไม่ได้เท่าไหร่นะครับ ในเว็บ Official ก็ได้มีเรื่องที่พูดเพิ่มเติมกันว่า ทั้งสองตอนนี้ก็มีทิศทางของเรื่องที่ใกล้เคียงกัน ที่พูดถึงการก้าวเดินไปข้างหน้า แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือ ดอกไม้ของซาโบนิเดลที่อยู่กับริคุ ซึ่งมันก็เป็นสัญลักษณ์ว่าโฮทาโร่ได้เริ่มทลายกฎเกณฑ์ต่างๆ ของโลกแห่งการแปรธาตุไปทีละนิดกันแล้ว จะว่าไปพูดถึงโลกแห่งการแปรธาตุผมก็เริ่มได้ยินคนพูดกันว่าโฮทาโร่ไม่เห็นจะได้เรียนอะไรที่เรนคินอะคาเดมี่กันเลย ผมว่าก็จริงนะครับ ถ้าไม่นับใช้พลังในร่างของไรเดอร์โฮทาโร่ก็แทบไม่แปรธาตุให้เราได้เห็น ซึ่งก็แปลกอยู่เหมือนกัน เพราะถ้าใครที่เคยเห็นการต่อสู้ของ GOTCHARD ในหนังโรงของกีสก็คงจะเห็นกันชัดๆว่าเขาใช้การแปรธาตุรวมกับการต่อสู้ด้วย แต่ในปัจจุบันเราก็เห็นเขาแค่ต่อยเตะหรือใช้อาวุธเท่านั้นเอง ถ้าถามสาเหตุ ผมเองก็เดาว่า เพราะเรื่องนี้จะออกไปในทางคู่หูโฮทาโร่และรินเนะซึ่งรินเนะก็คงจะมาทางสายซับซะมากกว่า ถ้าโฮทาโร่แปรธาตุได้ มันก็คงจะดูทับลายของรินเนะกันอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าจะให้พูดกันตรงๆ ก็คงต้องบอกว่าธีมหลักของเรื่องนี้ไม่เคยจะแข็งแรงกันสักเท่าไหร่นะครับ ในตอนหน้าพวกโฮทาโร่ก็จะได้ไปทัศนศึกษาที่เกียวโต ที่ก็ต้องบอกว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันไม่น้อยเลย อย่างแรกก็คือการทัศนศึกษาก็จะยังคงเดินเรื่องแบบตอนคู่ เพราะทางทีมงานบอกกันว่าถ้าจบแค่ในตอนเดียวก็คงน่าเสียดายกันแย่ และในช่วงต้นเดือนหน้าก็มีข่าวที่บอกกันว่าจะมีการงดออกอากาศเพื่อถ่ายทอดสดมาราธอน ซึ่งถ้างดจริงก็คือมาคั่นกลางกันพอดี อย่างที่ 2 ก็เป็นการมาถ่ายทำที่เกียวโต และโรงถ่ายของโตเอะที่เกียวโตอีกครั้งในรอบ 11 ปี ตั้งแต่ตอนที่ 33 และ 34 ของ Kamen Rider Fourze อย่างที่ 3 ในเรื่องย่อมีการพูดถึง UFO ถ้าอิงตามข่าวลือร่างอัปเกรดแรกของ GOTCHARD ก็จะเป็นการใช้การ์ด UFO X นั่นเอง ซึ่งถ้าข่าวของตารางของเล่นไม่ผิดพลาด ไอเทมร่างอัพก็จะมาในเดือนพฤศจิกายนนี้ ผมเองก็เดาว่าคงมาประมาณกลางเดือนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไปชนกับ Kamen Rider Legend และสุดท้ายสิ้นเดือนนี้ นิตยสารเทเลบีทั้งสองหัวก็งดวางจำหน่ายทั้งคู่ ก็เท่ากับว่าเรื่องราวของเดือนหน้า หลังจากการทัศนศึกษา เราก็อาจจะแทบไม่ได้รู้อะไรกันเลยสำหรับร่างฟอร์มใหม่ในตอนนี้ครับ KAMEN RIDER GOTCHARD โดคิริโชเวลร่างที่เกิดจากการใช้การ์ดกัสโชเวลและโดคิริมาจิน มีแขนที่มีพลังขุดเจาะขั้นสูงสุด สามารถขุดได้ทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นก้อนหินก้อนใหญ่ หรือตึกสูงโดยไม่ยากเย็น และยังสามารถขุดลงไปใต้ดิน ด้วยความเร็วสูงสุด นอกจากนี้ยังสามารถใช้มายากลต่างๆ เช่นสร้างลูกโป่งฟองสบู่ และประกายไฟสำหรับใครที่สงสัย ส่วนไหล่ของร่างโดคิริโชเวล ทาง Official ก็เฉลยกันเลยว่าไหล่ชิ้นนี้เป็นการย้อมมาจากร่างเวนอมมาริเนอร์ และก็ยังบอกกันอีกว่ามันเป็นปกติอยู่แล้ว ที่ชิ้นส่วนต่างๆ จะต้องถูกเอากลับมาใช้ใหม่ แต่ทางทีมงานก็พยายามทำให้มันดูแตกต่างจากเดิมไปมากที่สุด และอีกร่างหนึ่งก็คือ GOTCHARD สไปเคิลเวลไวที่เกิดจากการใช้การ์ดแคนเวลและสไปเคิลร่างฟอร์มที่สามารถขนย้ายผู้คนจำนวนมากและสิ่งของได้โดยความมั่นคง แล้วก็มาพูดถึงเรื่องราวอื่นๆในตอนนี้กันบ้าง รินเนะที่ได้พบกับอาโทรพอสก็เหมือนจะเป็นการย้ำกับเราชัดๆอีกทีว่าฟูกะพ่อของรินเนะยังคงมีชีวิตอยู่ และเรื่องนี้ก็คงจะกวนใจเธอไปอีกกันสักพักเลย ซึ่งการปูเรื่องนี้ก็น่าสนใจนะครับว่าการที่รินเนะจะก้าวข้ามไปได้นั้น จะนำไปสู่การเป็นไรเดอร์ตามข่าวลือกันหรือเปล่า ส่วนสปาน่าก็ยังคงเป็นตัวละครซึนๆกันอยู่ ที่ก็มีข้ออ้างไม่ช่วยโฮทาโร่แต่ลึกๆแล้วเจอใครมีปัญหาก็คงอยากจะช่วยกันนั่นแหละ ไม่งั้นก็คงไม่ให้รินเนะยืมการ์ดไปใช้นะครับ แต่ตอนท้ายก็ยังมีการแอบแซะกันเหมือนเดิม จริงๆผมว่าเรื่องนี้ก็เขียนบทสปาน่าออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ถามว่าดียังไง ปกติแล้วพระรองออกมากันหลายตอนแบบนี้ก็ต้องมีลงไปกลิ้งกันบ้าง แต่นี่เรายังคงรู้สึกถึงความเก่งกาจของเขากันได้อยู่ ส่วนหนึ่งก็คงต้องพูดว่าบทของเขาไม่เยอะกันด้วยล่ะและในช่วงทัศนศึกษาเองสปาน่าก็จะไม่ได้ตามไปด้วยนะครับก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในข้อดีของการไม่ได้ออกมาสู้กันบ่อยๆในตอนต่อไปทัศนศึกษาของโรงเรียนที่รอคอยมานานได้มาถึงกันสักทีโฮทาโร่และเพื่อนๆได้มายังเกียวโตคาจิคิได้บอกว่าเร็วๆนี้ได้มีการพบเห็น UFO ที่เกียวโตดังนั้นหัวข้อค้นคว้าสำหรับการทัศนศึกษาคราวนี้ก็คือการค้นหา UFO ขณะเดียวกันคาจิคิก็ได้พบกับหญิงสาวแห่งโชคชะตาและก็ได้มีการรายงานว่ามีคนได้พบกับโคลโทในเกียวโตเช่นกันเป้าหมายของเธอก็คือการตามหาบางสิ่งความโกรธของโคลโทได้สร้างเมากำตัวใหม่ขึ้นมาแต่ทว่าโฮทาโร่กลับเก็บเหล่าเคมีเอาไว้ที่บ้านซะงั้นแล้วเขาจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ยในตอนวิ่งสู่เกียวโตทัศนศึกษาของโรงเรียนไฮไลท์ของตอนหน้าก็จะเป็นการที่พวกโฮทาโร่ได้ไปทัศนศึกษาที่เกียวโตเราก็คงจะได้เห็นบรรยากาศที่ดูแปลกตากันมากขึ้นนะครับส่วนร่างฟอร์มใหม่เราจะได้เห็นกันหรือเปล่าก็คงต้องมาลุ้นกันถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นร่าง Go Mechanical ที่มีภาพออกมาจากหลังกล่องของ DX Gotcha Tornado นะครับส่วน UFO ก็น่าสนใจว่าเราจะได้เห็นการ์ดใบแรกจากหมวดสิ่งลึกลับกันเลยหรือเปล่าและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจาก KAMEN RIDER GOTCHARD ในตอนที่ 8 นี้แล้วคนอื่นๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอยากเห็นร่างอัปเกรดแรกของ GOTCHARD กันหรือยังและคิดว่าเรื่องราวการไปทัศนศึกษาที่เกียวโตจะออกมาเป็นอย่างไรก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ